วันนี้ลองทำน้ำพริกมันปูกินครั้งแรกค่ะ ทุกคนมันอร่อยมากแล้วก็ทำง่ายมากด้วยนะคะ มาดูวิธีทำกันค่ะ อันดับแรกเราจะนำหอมแดงกระเทียมแล้วก็พริกนะคะ ไปคั่วในกระทะ เมื่อคั่วจนเกรียมได้ที่แล้วเราก็จะนำไปเทใส่ครก จากนั้นเนี่ยก็ตำให้แหลกค่ะ เมื่อตำทุกอย่างจนแหลกแล้วนะคะ เราก็จะมาใส่มันปูลงไป โดยเราจะใส่ลงไปสองช้อนโต๊ะเต็มๆอย่างนี้เลยค่ะ เสร็จแล้วเราจะมาปรุงรสกันต่อด้วยมะนาว น้ำปลา และน้ำตาลเล็กน้อยค่ะ คนทุกอย่างให้เข้ากันเลยนะคะ เมื่อชิมรสชาติได้ตามที่ต้องการแล้วก็ตักใส่ถ้วยได้เลย เสร็จแล้วเราก็จะโรยด้วยต้นหอมผักชีปิดท้ายค่ะ เสิร์ฟกินคู่กับผักสดแล้วก็ผักต้มหลากหลายชนิดนะคะ เท่านี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อย รสชาติน้ำพริกเนี่ยจะมีความมันๆเข้มข้นดีค่ะ ถือเป็นเมนูที่ลองทำแล้วไม่ผิดหวังเพราะอร่อยมากๆเลยค่ะ